สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ บริเวณสวนในบ้านนะครับวันนี้ก็จะมาใส่พวก ปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่พวกจุลินทรีย์ ท่านผู้ชมหลายท่านก็ผลิตปุ๋ยกันมาเยอะพอสมควรนะหลายท่านก็ ผลิตปุ๋ยนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักขี้วัว ปุ๋ยหมัก ในกระสอบในตะกร้าเนาะ แม้แต่วงตะข่าย หรือก็ปุ๋ยหมักอื่นๆนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ก็เหมือนกันนะหลายท่านก็ได้ลงมือผลิตแล้วไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์น้ำ จุลินทรีย์จาวปวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ว่า ไอ้ทั้งปุ๋ยหมักและการจุลินทรีย์เนี่ยเราจะใช้อย่างไร ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับเมื่อเราผลิตมันออกมาแล้วเนี่ยเราจะเอามาใช้ร่วมกันอย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้ผมมีคำตอบให้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการนำไปใช้ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับครับก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมมาชมปุ๋ยผมก่อนครับ ส่วนด้านบนอันนี้เป็น ปุ๋ยหมักโบกาชินะครับที่มันเป็นก้อนๆลักษณะนี้เพราะว่าผมใส่ในกระสอบ แล้วก็ไปไว้ที่ร่มทับกันนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็ บีบให้มันแตก ส่วนปุ๋ยตัวนี้ที่จะใช้วันนี้ก็คือ ปุ๋ยหมักชีวภาพ ขี้วัวครับ ซึ่งความจริงก็หมักเจ็ดวันก็สามารถใช้ได้แต่ว่านี้ผมทิ้งไว้ เกือบเดือน นะครับก็เอานำมาใช้นะครับจริงๆก็หมักเจ็ดวันอันนี้ก็หมักเจ็ดวันก็ใช้ได้ อันนี้หมักเจ็ดวันก็ใช้ได้แต่ว่า ผมหมักไว้เป็นเดือนนะครับเพราะว่าผมมีปุ๋ยหลายอย่าง มีปุ๋ยเยอะนะครับวันนี้ก็จะใช้ปุ๋ยทั้งสองอย่างนี้ใส่ ไม้ผลแล้วก็ ต้นไม้ในบ้านแล้วก็ จะใช้จุลินทรีย์ร่วมไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้และการทำนะครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้จะเป็นต้นมะเอ่อต้น ลองกองของผมนะครับเป็นต้นขนาดเล็กอยู่ ต้นไม้ขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชมควรจะพรวนดินเอาหญ้าออกก่อนนะครับพรวนดินแล้วเอาหญ้าออก สำหรับต้นลองกองตรงนี้นะครับผมจะใช้ปุ๋ยหมักโบกาชินะครับใส่ นะครับเวลาเราใช้แล้วก็บีบอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ผมจะใช้ปุ๋ยหมักโบกาชิ นะใส่รอบๆโคนต้น นะครับ ใส่แบบนี้ครับ ผมจะใส่โบกาชินะครับ แล้วก็จะตามด้วย ปุ๋ยหมัก ชีวภาพขี้วัวนิดหน่อย นะครับ อีกนิดหน่อยนะครับใส่แบบนี้ครับท่านผู้ชม เราควรพรวนดินก่อนนะครับพรวนดินก่อน หลังจากที่ได้ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยบุกชิแล้วก็ปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์ปุ๋ยหมัก ชีวภาพขี้วัวของผม ต่อไปก็จะรดราดด้วย จุลินทรีย์นะครับเมื่อกี้ก็ใส่ให้ดูแล้วนะสำหรับจุลินทรีย์นั้นการลดราดลงพื้นดินท่านผู้ชมจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องมีอัตราส่วน ใส่มากใส่น้อยใส่ไปเลยนะครับเพราะว่า มันจะไปช่วยทำให้ ปรับสภาพดินนะดิน เป็นกลางนะครับดินร่วนซุย นะช่วยให้รากของพืชแข็งแรงนะรากของพืชแข็งแรงก็สามารถดูดสารอาหารได้ไปช่วยย่อยสลายพวก แร่ธาตุสารอาหารหรือปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยให้กับพืชอีกทางหนึ่งนะครับแล้วนี่คือนี่นี่คือเป็นการใช้จุลินทรีย์กับปุ๋ยร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็จะรดรากให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่ รดรากอย่างนี้ครับ รดราดครับอันนี้เป็นกระบอกเติมปุ๋ยเติมน้ำเติมจุลินทรีย์ผมก็เติมลงไปในนี้ได้ครับเนี่ย นะ เมื่อรดราดพอสมควร ต้นไม้เล็กนะครับมันยังไม่มีกิ่งก้านสาขายังไม่มีใบเยอะ นะจุลินทรีย์เพื่อเราต้องการให้จุลินทรีย์มันคงอยู่ นานๆเราก็หาอะไรมาคลุมไว้อย่างนี้ครับ มาคลุมไว้อย่างนี้หาฟางหาเศษหญ้าอะไรมาคลุมไว้ นะครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับ ต้นไม้ของเราและรักษาความชุ่มชื้นให้จุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์เนี่ยชอบความชุ่มชื้น เราก็หาฟางหาอะไรมาคลุมไว้อย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการช่วย ให้จุลินทรีย์คงอยู่และทำหน้าที่ของเขา ได้นานยิ่งขึ้นนะครับหลังจากคุมเสร็จเราก็ รดราดเพิ่มไปอีกก็ได้ครับรดราดเพิ่มไปอีกก็ได้แบบนี้ครับ ไม่มีกฎกติกาห้ามนะครับ ไม่มีข้อห้ามอะไรทั้งนั้นนะครับสามารถรดราดไปได้อีกนะครับ นี่ นี่ผมก็ทำให้ดู ต้นเล็กๆตรงนี้ครับเดี๋ยวต้นใหญ่ๆผมก็จะทำ ของผมต่อไปส่วนที่สอง ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นพืชอีกตัวหนึ่งครับที่ท่านผู้ชม ถามกันมาเยอะนะครับในเรื่องของการ ใช้จุลินทรีย์จุลินทรีย์ฉีดพ่นได้ไหมรดราดได้ไหม เจ้าตัวนี้ก็คือทุเรียนครับ ทุเรียนผมเนี่ยจริงๆผมปลูกเมื่อเดือน มิถุนายี่สิบห้ามิถุนาจริงๆผมปลูกที่นู่น ที่หน้าโรง ทำปุ๋ยของผม พอดีเมื่อก่อนไม่ได้คิดวางแผนไว้ว่าจะทำโรงปุ๋ยตรงนั้น นะครับก็ต้องขุด เพราะว่าเมื่อทำโรงปุ๋ยเสร็จต้นทุเรียนก็อยู่อยู่ตรงที่ชายคา อยู่ติดกับขอบปูนเลย ผมก็ได้ขุดแล้วก็ย้ายมาปลูกที่นี่ ก็วันนี้ก็จะเอาปุ๋ยเอาปุ๋ย นะครับเอาปุ๋ยมาใส่ร่วมกับจุลินทรีย์ให้ท่านดูนะครับผมก็ใส่ทั้งปุ๋ย โบกาชิแล้วก็ปุ๋ย หมักขี้วัวของผมนะครับปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพนะปุ๋ยหมักชีวภาพขี้วัวของผม ก็จะเอาใส่รอบๆแบบนี้ครับ ใส่รอบๆแบบนี้ท่านผู้ชมนะไม่ต้องกลัวมันตายครับไม่ต้องกลัวมันตาย นะครับ นะเป็นทุเรียนของผมพันหมอนทองที่ทรหดมาก นะปลูกเสร็จก็ย้ายอีก อ่าทีนี้ อ่าทีนี้จะใช้จุลินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยก็เหมือนที่ผมทำให้ดูที่ต้นลองกองเมื่อกี้ เทลงไปแล้วครับท่านผู้ชมผมไม่มี อัตราส่วนอะไรนะครับใส่ลงไปเลยครับนี่คือเมื่อเราจะลดราดลงดิน อันนี้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หลายคนถามว่าใส่ได้ไหมใส่เลยครับ นะใส่เลยครับแบบนี้ ใส่ไปเลยครับ ใส่ใส่ก็รดเลยครับแบบนี้ นะรดราดไปเลย รดราดไปเลยครับแบบนี้ นะจะรดทางใบลงเลยก็ได้นี่ แบบนี้ทำให้ท่านผู้ชมดูเลย นะตั้งแต่รดที่ใบมันลงไปเลยนะครับ ก็จะรดราดให้ท่านผู้ชมดู นะ สำหรับทุเรียนตรงนี้ผมยังไม่คลุม เศษหญ้าแห้งและฟางนะครับเนื่องจากว่า ตรงนี้มันมีผมทำที่พรางแสง ไม่ใช่พรางแสงอะที่ร่มให้มันเลย บังแดดให้มันเลยเพราะว่า ผมย้ายทุเรียนมาตรงนี้เพื่อต้องการให้มันรักษาความชุ่มชื้น และมันจะได้ไม่ตาย ก็เอากระสอบมาผูกติดหลักแล้วก็ทำเป็นร่มให้มันอยู่เลยแล้วก็ไม่ได้พรางเลยครับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะมีร่มทั้งวัน นะมีร่มทั้งวันก็จะมีความชื้นอยู่ ก็ยังไม่คลุมนะครับยังไม่คลุมนะครับ จะแตกต่างจากต้นลองกองเมื่อสักครู่ต้นลองกองเมื่อกี้มันอยู่ที่แดดเพียวๆผมไม่ได้ทำที่พรางแสงให้มัน นะหรือว่าที่ บังแดดให้มันนะครับ แต่เจ้าทุเรียนเนี่ยได้ทำแต่ว่าตรงนี้ผมก็จะไม่คลุมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ทำที่บังแดดท่านผู้ชมต้องหาพวก เศษหญ้าเศษฟางมาคลุมไว้นะครับคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ รักษาพวกจุลินทรีย์ ให้มันอยู่ใน บริเวณโคนต้นของ ต้นไม้ของเรานะครับนี่ก็เป็นการใช้ ปุ๋ยหมักและจุลินทรีย์ร่วมกันครับนะครับ